Backup 3 ส่งข้อมูลไปยังเครื่องอื่น ใช้สำหรับสำรองข้อมูลเฉพาะบริษัทใดบริษัทหนึ่ง ซึ่งจะสำรองข้อมูลเฉพาะบริษัทที่เลือกไว้เท่านั้น โดยจะมองที่รหัสบริษัทเป็นหลักในการเลือกสำรองข้อมูล ในกรณีที่จะเลือก Backup 3 คือใน Directory นั้นมีหลายบริษัท และต้องการข้อมูลเฉพาะบริษัทใดบริษัทหนึ่งเท่านั้นค่ะ ในที่นี้นะคะ โปรแกรมจะสำรองข้อมูลทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับบริษัทที่เลือก เช่น ผังบัญชี รายชื่อลูกหนี้ รายชื่อเจ้าหนี้ รายการ Voucher รายการใบส่งของ ก็คือรายการ Transaction ทั้งหมดนั่นเองนะคะ โดยจะสำรองข้อมูลสาขาภายในบริษัทนั้นทั้งหมดด้วยกรณีรุ่นที่มีสาขาค่ะ ประโยชน์ก็คือนะคะ สามารถนำข้อมูลที่สำรองนี้ไป restore ข้อมูลยังอีก Directory หนึ่งได้โดยไม่ทับกับข้อมูลที่มีอยู่แล้ว ถ้ารหัสบริษัทไม่ซ้ำกันค่ะ